ค่ะ สวัสดีค่ะโตโยต้าตลาดไทย by ป๋าเปิ้ลนะคะ วันนี้เปิ้ลอยู่ที่โตโยต้าพารากอนสาขาตลาดไทนะคะ แล้ววันนี้เปิ้ลจะพาเพื่อนๆไปพบกับ รถทำเงินล้านของเรานะคะ กับอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ นั่นก็คือ ตามเปิ้ลไปดูเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาพบกับพระเอกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ รถตู้เย็นค่ะ อันนี้ของแคลิบอยนะคะแคลิบอย ส่วนตัวนี้ของ Mpc ค่ะ อันนี้ของ K-Truck นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถตู้เย็นของเรา ซึ่งวันนี้เปิ้ลจะแนะนำเป็นของยี่ห้อที่เรามองเห็นกันอยู่ตามท้องถนนนะคะ จะเห็นอยู่เป็นประจำเลยก็คือยี่ห้อ Mpc นะคะ สำหรับความสูงภายนอกนะคะ รถคันนี้ความสูงภายนอกอยู่ที่2 เมตร 10นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะ ว่าภายในสูงเท่าไหร่ อันดับแรกเราก็จะเจอกับผ้าม่านกั้นอันนี้นะคะสำหรับเก็บความเย็นนะคะ ไม่ให้ความเย็นนี้ออก เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายใน ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วสำหรับภายในนะคะ รถคันนี้ความสูงอยู่ที่190นะคะ ภายในตัวเปิ้ลเนี่ยสูงอยู่ที่165นะคะ จะมีพื้นที่อยู่คือ190
ค่ะ แล้วสำหรับไฟด้านหลังนี้นะคะ ตามกฎหมายได้กำหนดไว้ว่ารถทุกคันจะต้องติดไฟด้านหลังนี้ไว้ ช่วงล่างนะคะ คันนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 2.5 ตันนะคะ เราเสริมแหนบให้ข้างละ 3 แผ่นค่ะ
ลูกลมตัวนี้ทำด้วยไฟเบอร์แบบพิเศษค่ะ ซึ่งเป็นแบบเฉพาะของ Mpc Cool นะคะ มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงทนทานมากค่ะ เพิ่มความสวยงามให้กับรถคันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับประเภทขนส่งโลจิสติกทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ทึบ รถตู้แห้ง รถตู้เย็น หรือเป็นรถคอกซิ่ง กระบะพื้นเรียบ ของเรามีบริการทุกประเภทนะคะ สนใจแบบไหนลองทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Fanpage ของเปิ้ลก็คือที่ โตโยต้าตลาดไทย by ป๋าเปิ้ลนะคะ หรือว่าจะโทรมาโดยตรงเลยก็ได้ที่เบอร์ 095-570-9306 นะคะ สำหรับรถตู้เย็นเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเปิ้ลจะพาไปดูว่า นอกจาก Mpc แล้วเนี่ย มีรุ่นไหนอีก มียี่ห้อไหนอีกสำหรับ EP นี้เปิ้ลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสอยากมีรายได้ อย่ากลัวการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ